ว่าฉันคิดถึงลูกของฉันเหลือเกิน นี่ครับมีให้เล่นแบบง่ายนะครับ อ่ะ กดเล่น นี่จะตัดแต่ไปโดนเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย คุณพ่อ เดี๋ยวเรามาหาคุณพ่อแต่ว่าไม่ใช่พ่อเรา ไม่เรามาผิดบ้านเหรอเนี่ย ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวนะแล้วนี่โอ้รูปอะไรเนี่ย <laughs> นี่มัน Among Us นี่ดา อ่ะเราต้องลงจากตรงนี้นะครับไปหนีจากคุณพ่อเร็วคุณพ่อใจร้าย นี่มีร้านเสื้อผ้าด้วย แล้วก็มีรถตรงนี้เอาสะดุดไม่ได้เหรอเนี่ยนี่ครับสะดุดไม่ได้นะครับต้องกระโดดข้าม จึงข้ามมาตรงนี้แล้วก็ checkpoint เรียบร้อยโอเค กระโดดต่อฟืบ ฟืบ checkpoint มาจุดตรวจนะครับระวังพิษนะทุกคนฮึบฮึบข้ามถังดีสบายมากแล้วก็ประตูทำไมมันยักษ์ขนาดนี้เนี่ยหรือว่าเราตัวเล็กลงเปิดประตูไปอุ้ยหลบมีดฟึบมาทางนี้เร็วแกรนดี้ชึบโอเคได้อยู่ เอาแกฉันโดนมีดปึ๊บ checkpoint เรียบร้อย หลบช้อนกระโดดหลบช้อนปึ๊บโอ้สบายมากนี่แหละเอา <laughs> หลบช้อนอันนี้ไม่ได้นะครับช้อนใหญ่มากปึ๊บโอเคเอามาอีกรอบ นี่ยังได้อยู่ฟืบได้ checkpoint อะไรอะระวังพ่อปีศาจนะครับอยู่ใกล้ๆพวกเราเราต้องไปเปิดประตูหนี ไม่นี่ไง คุณพ่อใจร้ายนะครับที่เขาบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงใจร้ายเปิดประตูตรงนั้นหรือเปล่าไม่ตามมาแล้วเปิดสิประตูล็อกอีกแย่แล้วแย่แล้ว ว้าว เอาใหม่นะครับมาแล้วคุณพ่อใจร้ายเราต้องทำอะไรเนี่ยเปิดตรงนี้เหรอข้างบนคืออะไรเดี๋ยวฟึบอ๋อนี่ไง กุญแจโอเคเราอยู่บนนี้รอดนะครับคุณพ่อใจร้ายอยู่ตรงนู้นแล้วได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาเปิดใช่ไหมมาเร็วแกรดี้หนีคุณพ่อใจร้ายเร็วจะตัดแต่ไปโดปึ๊บ checkpoint โอเค ยังรอดอยู่ฟึบตามมาไหมไม่ตามมาแล้วนะครับมาทางนี้อืดฮึดฮึดจึ๊บโอเค checkpoint กระโดดฟึบฟึบอย่าตกบันไดอย่าตกบันได ฮึบนี่แน่เหยียบรูปภาพเลยนี่เอาเหยียบไม่ได้เหรอเนี่ยเราต้องทำไงอ่ะเดี๋ยวนะอ๋อเหยียบขอบนี่เหรอฮึบฮึบฮึบห้ามโดนเดี๋ยวนะโอ้คนสร้าง map เป็นแบบว่าแฟนคลับ BTS ได้เลยเนี่ยดูสิฮึบกระโดดก่อนดี checkpoint มาแล้วเขาบอกให้ค้นหากุญแจเพื่อเปิดประตูกุญแจอยู่ไหนตรงเตียงนี่เหรอเดี๋ยวนะจะตัดแต่ไปโดเร็วหากุญแจ กุญแจอ๋อนี่ไงฉันเจอกุญแจแล้วไปเก็บเรียบร้อยไหนดูซิมีอะไรบ้างมีรูปภาพติดอยู่มีเตียงตรงนี้นะครับเราต้องเปิดประตูอันนี้ ไปเลยข้างหน้า checkpoint เย้ โอ้ไม่คุณพ่อเลี้ยงใจร้ายมาแล้ว หนีเลยจะตัดแต่ไปเดินมันจะตามฉันแล้ว อุ้ยเร็วแกรนดี้เฮ้ยจึบเปิดประตูมาโอเคพอยังชั่วหน่อยแกรนดี้ขึ้นมาถึงไหม สบายมาก หลบปุ๊บโอเคกระโดดนี่ยังหลบได้อยู่ดีไปอุ้ยเกือบ checkpoint แล้วก็กระโดดข้ามเลเซอร์นี้จึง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 ยังผ่านได้อยู่นะครับยังมีเวลาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้อ่ะกระโดดหลบฟึบฟึบหลบได้อยู่ดีแล้วก็ตรงนะครับตรงไปกระโดดข้ามเลเซอร์ฟึบฟึบเรียบร้อย checkpoint ฟึบฟึบซิกแซกซิกแซกได้อยู่นี่ลงไปข้างล่างปึ๊บเอ๊ะแย่แล้วนี่มันเป็นลาวานี่ดา The Floor is lava ชึบนี่อึ๊บยังได้อยู่แล้วก็ตรงนั้นมี checkpoint นะครับเราต้องกระโดดไปเหยียบ checkpoint เหยียบตรงกระจกนี้เหยียบเก้าอี้ตู้เสื้อผ้า ฟึบกระโดดได้อยู่นี่ครับลาวาท่วมห้องเลยปึ๊บข้างหน้ามี checkpoint อยู่นี่อันนี้อะไรเนี่ยกระโดดขึ้นตรงนี้ถึงอ่ะได้นะครับสบายฮึบฮึบใกล้จะรอดแล้วหรือเปล่าอ๋อมีปุ่มสวิตช์นะครับน่าจะเป็นกลไกไว้เปิดประตูหรือเปล่าฟึบแล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นกดสวิตช์นะครับหึงจึงจึงจึงกดสวิตช์มาแล้ววืบหลบหลบหลบไปจ้าฉันจะไปเปิดประตูตรงนี้เปิดประตูแล้วก็ลงไปเลยอ้าวมันไม่สไลด์เลยอะ สไลด์สิไม่สไลด์นะครับมาโอเค checkpoint เลี้ยวขวาใครอะสวัสดีนี่สวัสดีอ๋อมีคนอยู่ในนั้นนะครับเราไปต่อดีกว่าปึ๊บซ้ายหรือขวาอ๋อซ้ายนะครับข้างหน้าทางตันนี่ครับส่องเข้าไปได้ไหม จึ๊บจึ๊บมีใครอยู่ไหมตรงนี้มีคนอยู่หรือเปล่า ไปกันต่อนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเวลาที่ยังทำสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย checkpoint ปึ๋งตอนนี้มันล็อกอยู่เหรอต้องแก้ไขปริศนานะครับทุกคนโอเคกดสวิตช์ปึ๊บ checkpoint ขึ้นข้างบน จึงจึงจึงแล้วก็ปีนนี่โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหลบเลเซอร์ฟึบหลบได้แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับฟึบฟึบ checkpoint ตรงนี้นี่ซิกแซกหน่อยกระโดด กระโดดข้ามแล้วก็กดสวิตช์เลยแล้วประตูก็จะเปิดหรือเปล่าไหนดูซิเปิดอันนึงนะครับลงไปตรงนี้ได้เลยมะไม่ได้มั้งอ่ะงั้นเราต้องกลับไปอ่ะลงมาได้นะครับเมื่อกี้ประตูมันเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ทางขวาถ้าจำไม่ผิดนะดีทางขวาดี checkpoint แล้วเราก็ไปเหยียบตรงนู้นปึ๊บเดี๋ยวนะ เราลัดได้ไหมเฮ้ยจะ เอาไม่ได้เหรอเนี่ยอ่ะเราไม่สามารถลัดได้นะครับอ่ะเราก็เหยียบ checkpoint เรียบร้อยกดสวิตช์ตรงกลางหนีจากบ้านคุณพ่อใจร้ายให้ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดปะ อ่ะเปิดด้วยขึ้นบันไดไปนะครับข้างบนมาเร็วพวกเราฟืบดีแล้วตรงนี้เป็น checkpoint นะครับเหยียบ checkpoint จึงกระโดดขึ้นบันได เอาสะโดดบันไดเลยเปิดอ่ะหลบก่อนนะครับไม่ซื้อนะครับโอเคเฮ้ยจึบเย่เปิดประตูไป อ่ะเราใกล้น่าจะรอดแล้วนะ speed เอ้าอ๋อ speed เราต้องไปเลยโอเค ฟืบมาแล้ววิ่งเร็วแบบโซนิกแล้วครับจืบลาวาเต็มไปหมดเลยฟืบนี่เราต้องวิ่งทางแหลมนะครับตรงนี้ฟืบมาทางนี้นี่แล้วก็ทางนี้อีกทางซ้ายชึบทางขวาฟืบโอ้โหแต่เร็วไม่สะใจเลยอุ้ยมาอีกแล้วฟืบค่อยๆค่อยๆใจเย็นนี่ไปได้อยู่นะครับ The Void ดาวานี่นั่นไงอุโมงค์แห่งแสงสว่างมาไปกันต่อฟึบกระโดดนี่กระโดดได้อยู่ สบายมากไปเลย เย้เราออกมาแล้วเอ๊ะ ดูเหมือนว่ายังไม่จบหรอเนี่ยเราต้องหยิบปืนตรงนี้ อ๋อหรือว่า เราเจอบอสใหญ่แล้วดีแน่ ดีแน่ยิง โอ้โหเลือด 5,000 เลยเหรอเนี่ย โอ้ยโดนจนได้ เดี๋ยวแล้วปืนฉันล่ะ อ๋อนี่ไง ยิงต่อฟืบแล้วก็หนีไปด้วย รอดไปเนี่ย ยิงรัวเลยอุ้ยใช้พลังแล้ว ใช้พลังลงมา แมกมา นี่นะ ยิงพุงนะครับยิงพุงคุณพ่อฟืบโอ้ว นี่800แล้ว600 500อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้แกนี่ดีแล้ว โอ้ยค่อยยังชั่วปราบได้แล้วเย้ อุโมงค์แห่งแสงสว่าง เย่ในที่สุดก็สำเร็จหนีจากคุณพ่อใจร้ายได้ โอ้โห แล้วก็จะมีพวกเรา Among Us ต่างๆนะครับแล้วมีสนามเด็กเล่นด้วยตรงนี้นี่เย่เย่ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน กว่าจะผ่านได้นะครับกับคุณพ่อใจร้ายนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ไปแล้วบาย